คุณงามความดี เวลาสอนลูกเราจึงทุ่มเทหมดด้วยกำลังกายและกำลังใจ ต้องการให้ลูกได้ดีได้ดี วันนี้จึงเป็นวันพ่อแห่งชาติ ห้าธันวา ขององค์ในหลวง พูดถึงว่าเป็นประมุขของชาติ เป็นราชาผู้ทรงธรรมที่สุด ไตรภพทรงยกย่องสรรเสริญ พวกกายที่เทบุตรเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ยกย่องสรรเสริญ แม้ท้าวมหาพรหมเองก็ยิ้มย่องผ่องใส เพราะเป็นเพื่อนกันกับองค์ในหลวง บารมีจริงยิ่งใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาล เหนือราชา ไม่มีราชาใดที่จะเท่ากับองค์ในหลวงของพวกเรา ทั้งกิริยาคำพูดคำจา อุปนิสัยวาสนาบารมีไม่มีใครเทียบเท่าองค์ในหลวงของพวกเรา ความเมตตา กับลูกของพระองค์นี่แหละยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดลูกเต้าเอ่ย คือเวลาลูกทะเลาะกัน แตกแยกกันเป็นหลายพวกหลายฝ่ายพระองค์น้ำตาร่วงเหมือนกัน ไม่พูดเลย เรามองดู พระองค์ เงียบขรึม ภายในคุ้นคิดด้วยความทุกข์ ที่เห็นลูกเห็นเต้าทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวก่ายได้ ลูกของพระองค์มีส่วนส่วนมากมีมาก แล้วก็นานาจิตตัง ดูพระองค์นั่ง ขยับลูกตาพิบพับพิบพับ มองไปทะลุลอด แผ่นของพระองค์เข้าไป เราดูชัดขนาดนั้นนะ ว่าความรักของพระองค์กับพระสงฆ์นิกรกับลูกกับเต้า ในประเทศไทยของพวกเรานี้พระองค์จะขนาดไหน หลวงปู่จึงเทิดทูนในเทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์ไทย เราเทิดทูนที่สุดนะใครว่าไงก็ตาม เพราะเราถือว่าพุทธเจ้าพ่อเรานั้นเกิดในตระกูลราชา ถ้าตระกูลราชาถูกทำลายจะไม่มีอริยบุคคลชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงและสูงสุดอีก มีแต่เปรตผีในคราบของพระเหลือง ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจนะ ธรรมชั้นนี้ไม่มีการคำว่าขา ในไตรภพไม่มีที่คำว่ามืด ไม่มีคำที่ว่าอะไรมากั้น จะทะลุไปหมด บ้านไหนเมืองไหน สิ้นองค์ราชามหากษัตริย์ บ้านเมืองนั้นจะตกระกำลำบากที่สุด ลูกคอยดูเอา นี่พ่อเรายังอยู่ยังขนาดนี้อยู่ นี่ถ้าเราตายแทนโลกตายแทนสงสารได้นี่เราจะขอเอาชีวิตแลกเลยนะ ความเมตตาหลวงปู่ขนาดนั้นนะลูก ถ้าใจพบ ทุกประเทศที่เป็นกายหยาบ สมัครสมานรักใคร่เป็นหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ทั้งกายละเอียดด้วย พวกจิตวิญญาณในไตรภพ สมัครสมาน รักใคร่เป็นหนึ่งเดียวกันโดยขอชีวิตหลวงปู่ให้เดี๋ยวนี้เลยลูก นี่ความเมตตาหลวงปู่ขนาดนั้นนะลูก ขอให้ลูกเข้าใจนะ ถ้าว่าห่วงหลวงปู่ก็ห่วงไตรภพแค่นั้น ห่วงลูกในไตรภพหลวงปู่ถือว่าเป็นลูกหลวงปู่ทั้งหมด ทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ ตั้งแต่อริยบุคคล ชั้นกลางคือพระอนาคาลงมา หลวงปู่ถือว่าเป็นลูกของหลวงปู่ทั้งหมด สักขีพยานลูกก็ทราบว่าหลวงปู่เป็นพ่อขนาดไหน แต่ทำไมจึงงี่เง่ากันอยู่ อายุของพวกลูกก็จะอยู่กี่ปีลูกเท่า ไม่ถึงร้อยปีนะลูกทุกคนเกิดมาไม่ถึงร้อยปีหรอก ก่อนจะตายนี่ทำไมจึงไม่สร้างคุณงามความดีเทิดทูนผู้เป็นพ่อเรา องค์ในหลวงท่านตกระกำลำบาก ขนาดไหนลูกเต้าก็เห็นกันอยู่ องค์หลวงปู่ตกระกำลำบากกว่าที่จะมาเป็นพ่อของพวกเราขนาดไหนลูกก็ทราบ พาไปสถานที่ที่หลวงปู่อยู่อาศัย ที่หลวงปู่เดินจนเท้าเปื่อยเท้า แตกเลือดอาบเท้าหลวงปู่ จนสลบสลายข้างทาง ลูกก็เห็นอยู่ ก็ไม่น่าจะพากันงี่เง่าขนาดนี้นะ น่าจะมีกำลังใจให้ลูกสร้างคุณงามความดีมุมานะบากบั่นทั้งทางโลกและทางธรรม ทีนี้ทำไมลูกจะงี่เง่าล่ะลูก หัดฉลาดบ้างที ความงี่เง่ามันไม่ทำให้ลูกนั้นได้ดีนะ ความฉลาดเท่านั้นที่จะนำคนได้ดีนำวิญญาณได้ดีนำเทวบุตรเทวดาได้ดี ลูกต้องฉลาดหลักแหลมดิ พ่อสอนคำนี้ลูกต้องกระจัดกระจายไปแล้วหลายคำแล้ว รู้แล้ว พ่อขยับลูกทราบแล้วนี่คือลูกที่ฉลาด เมื่อไหร่ลูกจะฉลาดล่ะลูกมันจะตายก่อนนะ อายุพวกเราก็ใกล้เข้าไปแล้วใกล้เข้าไปแล้วแม้หลวงปู่ก็ใกล้แล้ว เหลือไม่นาน ทำอะไรก็ขอให้ทำ ในสิ่งที่ดีๆที่พ่อบอกพ่อสอน เราทำเพื่อใคร เพื่อประเทศชาติ เพื่อศาสนา เพื่อองค์พระมหากษัตริย์ ประเทศชาติเราอาศัย ราชามหากษัตริย์ประเทศชาติเราอาศัยพุทธศาสนานะลูก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องอยู่คู่กัน แต่กันไม่ได้ต้องสมัครสมานรักใคร่เป็นหนึ่งอันเดียวกันขอให้ลูกต้องเข้าใจนะ ชาติศาสนานี่ ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นเชือกสามเกลียวหมุนกันให้มั่น จึงจะสามารถ เป็นประเทศชาติที่รุ่งเรือง เป็นปึกแผ่นแน่นหนา เป็นประเทศชาติที่บอกว่า แก่ง เป็นประเทศชาติที่บอกว่า แน่นเพราะเป็นเชือกสามเกลียว ใครจะมาตัดใครจะมาทำลายเป็นสิ่งที่ยาก ขึงทั่วไตรโลกธาตุดึงก็ไม่ขาด ถ้าลูกเต้าสมัครสมานรักใคร่เป็นหนึ่งเดียวกัน ชาติศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ ก็จะแน่นอยู่แบบนี้ต่อไปต่อไปอริยบุคคลชั้นต้น ชั้นกลางชั้นสูงและสูงสุดก็จะมีอยู่แบบนี้ต่อไป เพราะตราบใดผู้ ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ คำนี้หลวงปู่จะพูดให้พวกเราฟังตลอด เด่นที่สุดและก็ขอให้เด่นในใจของพวกเรา วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติวันที่ห้าธันวา ถ้าพูดถึงเราเทิดทูนองค์ในหลวง พ่อของเราเกิดวันนี้พูดตามภาษาบ้านเรา วันนี้เราจึงทำดีเพื่อพ่อเรา สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีๆ เอาอะไรเป็นเครื่องวัดเอาศีลห้าเป็นเครื่องวัด เอาศีลแปดเป็นเครื่องวัดเอาศีลสิบเป็นเครื่องวัดเอาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นเครื่องวัด สิ่งไหน ที่เป็นสิ่งที่ดีๆเราจะทำให้พ่อเราวันนี้พึงทำซะ ขอให้พ่อเราคือองค์ในหลวง ขอขอให้พระองค์นั้น จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง พูดตามภาษาบ้านเรามันง่ายดี อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทย อยู่เป็นพ่อเป็นร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทย ให้ลูก ผู้ที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดแท้ท้องสรรเสริญ กราบไหว้เทิดทูนผู้เป็นพ่อ ในพระองค์จะมี อายุ ถึงแปดสิบกว่าก็ตาม แต่กำลังใจของพระองค์ยังแน่นถ้าลูกรักกันสมัครสมานเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เพราะเราจะอยู่ได้อีกนาน ทำดีแบบนี้แหละ คือลูกต้องรักสมัครสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่าทะเลาะเบาะแวงกัน เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์ในหลวง เดินจงกรมนั่งภาวนารักษาศีลให้ทาน สวดมนต์ไหว้พระก็ ขอเป็นพระราชกุศลให้องค์ในหลวง ขอให้องค์